ความเดิมตอนที่แล้ว
เอาละนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มห้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองทำเสียงเป็นเด็กผู้ชาย เข้าไปแบบแกล้งบอกว่าผมเป็น เอฟ ซี พี่ครับ ผมติดตามพี่มานานแล้วครับอย่างเงี้ย อุ้ยคนติดตามอีกโอ้โห
แย่แล้วแย่แล้วฝั่งนู้นโหดมาก คุณลูกใด เล่นฟิกเกอร์คุณลูกใด
มีหวานใจหรือยังครับพี่
ไปเปลี่ยนรูปก่อน
คุณโซฮีเล่นป่าไหมคุณโซฮีเล่นป่าเปล่าหรือเล่น carry
ครับพี่ ครับพี่
เล่นอะไรครับ
ผม
เฮ้ย ครับว่าไงครับลูกพี่เล่นเล่นอันไหนครับเดี๋ยวพี่พี่เติมให้
ผมอยากเล่น carry พี่
เล่นอะไรนะครับ
ผมอยากเล่น carry
เฮ้ย เดี๋ยวเด็กที่ไหนมันแรง เด็กที่ไหนมันแรงแรงคอนนะ เด็กเขาเก่งกว่าผมอีกเหรอ
เขาไม่รู้จริงๆเหรอวะเฉลยเลยไหมหรือจะเข้าไปเล่นอีกเขาไม่รู้จริงๆวะ
พ่อเขาแล้ว เป็นท่านเจ้าอาวาสกลัว
เข้าไปเล่นอีกตาก็ได้
เขาจะแล้วเขาจะเปิดไหมอ่ะพ่อไปคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหม
เม้นว่าอะไร
ไปแบบว่าผมรอเล่นด้วยลูกผมอยากเล่นด้วยอีกใช่ไหม
เคเค
เออแบบว่าลูกลูกผมอยากเล่นด้วยอีก
เฮ้ยอันนี้คุณพ่อใช่ไหมเฟอร์รี่เหรอคุณพ่อเหรอได้เลย
แอดซามา
ได้เลยคุณพ่อผมขอผมขอเท่หน่อยนะคุณพ่อคุณพ่อครับ คุณพ่ออย่ายิงผมได้ไหมผมขอเท่ๆหน่อยได้ไหมคุณพ่อ
เริ่มปั่นกันต่อใน อี พี ที่สอง
Okay, okay, okay.
All right.
Yeah. Wizzard Gaming เติมเกมทุกคนทุกที่ที่คุณเติมเกมเติมก็จะง่ายก็จะปลอดภัยตอบไปราคาถูกกว่าเติมเอง มีให้พวกคุณเลือกหลากหลายไม่ว่า add ไลน์หรือว่าแค่จะทักเพจเติมเกมในราคาพิเศษ Wizzard Gaming yeah
Let's go.
พับ จี หรือว่า Valo ไม่ว่าจะ Free Fire หรือว่า ROV
Yeah.
เติมถูกเติมง่ายเติมสบายกว่าใครแน่นอนก็ต้องเป็น Wizzard Gaming ไอ้ไม่ตอบไวแดชไม่นอนนิ่งเขาระบบตัวที่เว็บเดียวไม่มีชิงเข้าไปเติมเข้าไปเติมกันที่ Wizzard Gaming yeah คราครา
อุ้ยอุ้ยผมจะเข้าห้องคลิปลุกคลิปลุกคลิปโลพ่อเชิญผมหน่อยพ่อฮัลโหล
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมยัง
พร้อมครับพร้อม <coughs> อันนี้พ่อผมมาเล่นด้วยแล้วพี่พ่อผมมาอยู่ทีมเดียวกันแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแม่พ่อเบรก
ดีมากน้องรัก ดีมาก ดีมาก
แต่ว่า
พ่อน้องยิงเป็นข้อเลย
ผมเอาคู่ต่อสู้ฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งเราแล้วพี่
<laughs> ดีมาก ถือว่าเป็นแผนที่ดีแต่ฝั่งนู้นดูน่ากลัวแปลกๆนะโอ้โหคุณฟลอเรนติโนอีกแล้วเหรอ
ก็มาเออฟอเรน
คุณเลเซอร์คนเดิมนี่
คนเดิมเลยเหรอพี่ผมหมายหัวมันเลย
ใช่น้องทำไงดี
ผมหมายหัวมันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เดี๋ยวตอนนี้
จะหมายหัวยังไงดีน้องพี่ก็ไม่มั่นใจว่าจะสู้ได้เลยน้อง
ฟอเรนหนูฟอเรนหนูเดี๋ยวผมจะตบไม่เป็นไฟเลนเลย
เฮ้ยแต่ไม่ แต่ผมพูดได้ดีน้องพูดได้ดี พี่ขออัดเสียงไว้ได้ไหมน้องรักพูดได้ดีเราต้องมีกำลังใจ
ได้เลยครับพี่ ได้เลยครับพี่พี่ไว้ใจผมนะตอนนี้เราต้อง
พี่เอาด้วย
เราต้องชนะพี่
คุณเมลอน <laughs> คุณเมลอนรอดูเลยนะคุณเมลอน
มี ใครคือเมลอนเหรอ
คนดู
คนดูครับคนดูคนดู
อ๋อพี่เมลอนเหรอครับพี่เมลอนมีหวานใจยังพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องใจเย็นนะน้องน้องอายุเท่าไหร่ครับคุณพ่อคุณ
ใจเย็น
ไป
พ่อดูน้องด้วยคุณพ่อ
<laughs>
ผม
ปกติแล้วเด็กกำลังโตครับ
อ๋อโอเคโอเคครับเข้าใจได้เข้าใจได้
ผมผมผมด่าพี่เฉย
ดีมากดีมาก อ๋ออ๋อเอาละตานี้เมื่อกี้พี่วอร์มไม้วอร์มมือกับน้องใช่ไหม
เอาดิ
ตามนี้
ตานี้แหละของจริงน้องพี่บอกเลย
ถูกพี่โชว์ไปดิ
ตานี้พี่ ของจริงน้องรัก
สวยสวยครับพี่เอาสุดเอาสุดเอาสุดอย่างไงเราสุดเรา
ของรักของจริงน้องรักไปต่อเข้าสุดน้องรักไม่มีถอยเข้าสุด
เฮ้ย
สุดไม่สวยอยู่แล้วพี่
เข้าสุดพี่แทงพี่ป๊อกพี่ยิงพี่ตี
พ่อตายลูก
สวยเป็นไงพี่
พี่ก็ตายแล้วน้องรัก
เป็นไงพี่ผมแก้แค้นให้พี่แล้วครับ
เมื่อกี้พ่อเขาบอกว่าพ่อตายแล้วลูก
Okay.
แทง
พี่
พ่อตายลูกพ่อตายลูกพ่อตายลูก
พี่ป๊อก พี่ป๊อก พี่ป๊อก
เฮ้ยพี่ขำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเป็น
ขอโทษพี่ขอโทษ
ผมเป็นผมเป็นนักสู้ผมไม่ใช่ตลกพี่
ดีมากน้องรักพ่อได้เสียสละให้น้องเรียบร้อยแล้วเราต้อง เราต้องเปลี่ยน mindset กันใหม่ทุกคนตอนนี้เราจะเอาจริงนะทุกคน
ถูกครับ จริงครับเราจะไม่ยอมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแมตช์ล้างตาพี่
พูดได้ดีโหคุณพ่อสอนน้องสอนสอนน้องมาดีมากเลยนะเนี่ย
อืม <laughs> ใช่ครับ
เราต้องไม่ยอมแพ้
ไม่ได้สอนนะครับผมผมเรียนรู้เอง
มาสอนผมไว้ดีมากเลยครับไอ้ลูกคนเนี้ย
เฮ้ย
พ่อผมไม่เคยสอนผมเลย
เฮ้ย เฮ้ย
มี มีแต่เพื่อนที่โรงเรียนสอน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
จริงๆแล้วฝีมือที่พ่อผมตึงๆนั้นได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ผมมาพี่
ปาดเลี้ยงมากับมือใช่ไหมเลี้ยงคุณพ่อมากับมือ
ใช่ครับพูดให้มันรู้เรื่องมั่งพ่ออย่าให้ผมต้องพูดเยอะเจ็บคอ
โอเค พ่อพ่อขอโทษนะลูก
มาทุกคนน้องรักอย่าไปกลัวน้องรักพร้อมไหมน้องรักเชื่อใจพี่ไหมน้องรัก
มา
เชื่อครับ
เชื่อใจไหม
เชื่อครับ
ได้เลย จัดไป
เชื่อใจพ่อไหมลูก
ไม่เชื่อ ครับพ่อพ่อตายเหรอ
ถอยไป ยังไม่ตายนี่ก็แช่งกูตายอย่างเดียวเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ให้มีชีวิตยืนยาวเขาบ้างเถอะ
โอ๊ยโอ๊ย ผมแพ้อะ
โดนลูกลูกลูกยืนนิ่งให้เขาตีเป็นกระ
ไม่ เขาบอกว่า
ตายเลยลูก
คุณหลุด
พ่อตายเหรอพ่อ
โอ้ยเขาจะขำทำไมว่าคุณหลุดตาม
ห้าวิลูกใจเย็น มีทุ่มมันน่าจะบาท
ไม่ผมไม่ได้ขยี้นะมันมันโดน มันโดนจุดอะ
เราตันเปิดแล้วเอาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีสติก่อน
โอเคครับ
ได้ได้มาแล้วรอผมด้วยรอผมด้วยคุณพ่อรอผมด้วยผมมาแล้วคุณพ่อว่าไง
อ้อมาแล้ว
คุณพ่อ สวยมากคุณพ่อสวยมากคุณพ่อผมเอาสุด
สวยสวยครับเอาสุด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 
ผมเอาสุดน้องรักมายังน้องรักเข้าเลยน้องรัก
สวยครับ
โอ้ยโอ้ยพี่ไม่ได้ออก
เป็นไงพี่
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ย
โอ้พี่เลิฟ
ไม่เป็นไร
ถอยมาก่อนถอยมา
ไม่เป็นไรพี่อันนี้อันนี้พ่อไม่ได้ตายอันนี้พี่ตาย
ขอโทษด้วย
โอเค
โอเคลูกพ่อยังไม่ตายใช่ไหมลูกอย่าไปแช่งพ่อบ่อยนะ
ใช่ครับ
ไม่ดี
พร้อมไหมลูก
ไหวป่ะพ่อ
รอนะลูก
ครับ
สามวิสองวิ
หนึ่งสองสวยสวย
หนึ่งไปลูก
โอ้
พ่อ
โอ้ย
ย
กิโลกูตายพ่อลูก
ลูกลิงมาลูกเอ้ยไม่ได้กู
โอ้
ขอโทษลูก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลูกตาย รอบนี้ลูกตาย เออใช่เลน
โอ้พ่อ
carry นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องฟาร์ม
พ่อพ่อแม่งเป็นสมาชิกคนที่หกของฝั่งนู้นมะเนี่ย
<laughs> พ่อโยนเกมเหรอพ่อ
พ่อ เมื่อกี้พ่อเมื่อกี้พ่อล่อซื้อให้ผมเมื่อกี้พ่อ
พ่ออย่าทำอย่างนี้นะพ่อ อย่าโยนนะพ่อ
ผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อย
ล่อซื้อให้ผมมันตายเฉยเลยพี่
ไม่ได้ล่อซื้อพ่อก็ตายตาม
โอ้โหคุณพ่อทำไมทำแบบนี้คุณพ่อ
ลูกช่วยเขาลูก
ครับ
มีใครตามไหมมีใครตามผมไหม
ยกสามลูก
โอ้ย
สวยพ่อ
สวยมาก
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
ต่อต่อต่อลูกยิงต่อ
เฮ้ยผมเอาสุดผมเอาสุดผม
มีลิงอยู่ในพุ่มลูก
สวย
เอาสุด
อุ้ยดีมาก
เฮ้ย
เอา
พ่อตาย
เวรละ
โอ้ยลิงเขาโหดจัง
ได้ยูมีทารอน
เอาแล้วคุณพ่ออย่าตายนะพ่อเราต้องให้กำลังใจตานี้พี่เอาจริงแล้วน้องชาย
ใช่
พี่นิดตาเมื่อกี้เรียกได้ว่าวอร์มไม้วอร์มมือมาอย่างดี ตานี้แหละ
สวยพี่
พี่จะโชว์เท่ให้น้องชายดูเอง
สวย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 
เอ้ยน้องไม่ใช่น้องใครโดน
วิเลจ
คุณเลซี่
ปล่อย
เรียบร้อย
ปล่อยมันพี่
ได้เราต้องเอามังกร
ปล่อยมันปล่อยมันหนึ่ง
เราต้องเอามังกรก่อน
โอเค
เฮ้ยลิงมาแล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคุณ
เฮ้ยลิงลิงลิง
คุณปิ๊ดไม่ใช่ครับเฮ้ยลิงลิงเฮ้ยลิงต้องแก้คุณพ่อแก้แค้นให้น้องหน่อย
ยกให้ละ
โอเค น้องเอาเลย
สวยโอ้พ่อผมโคตร
สวย
ดีมากน้องรัก
เฟี้ยว
ลุยเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ล่างแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปช่วยจากนี้ไปน้องจะได้ดูพี่อย่างหล่อเท่แล้ว
จัดไปเลยพี่
โอ้ย
โอ้โหหายา
เลิฟ
อุ้ยอุ้ยพี่ไม่เห็น ช่วยพี่ด้วยโอ้ยโอ้ย
โอ้อลิ
เฮ้ยผม
โอ้ย
สอะไรมันแรง
ก็มี
ทำไมพี่โดนเยอะโอ้ยพี่โดนเยอะ
ขนาด เดี๋ยวเคลียร์ได้รีกันนะรีกัน
พี่ต้องกลับบ้าน reset ก่อนพี่บวกไม่ได้โอ้
อ๋อ
ช่วยด้วย
ผมเห็น
น้องช่วยด้วยคุณพ่อ
เออ
ผมไปช่วยพี่อยู่
ช่วยด้วย
พ่อ
ครับพี่เลิฟ
พ่อมาแล้ว
ช่วยพี่ด้วยโอ้ย
ผมช่วยอยู่ครับพี่
สวยน้องสวยต่อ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 พี่ต่อได้
เวเลสเวเลส
ต่อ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 เฮ้ยมันยิงมันยิงใส่ มันยิงใส่ผม
บังให้บังให้
เอายิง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 สู้สู้สู้
ผมยิงแล้วพี่
เฮ้ย
เฮ้ยล่างล่างบ้านเราบ้านเรา
ลิงลิงล่างลิงล่าง
เฮ้ยบ้านบ้านบ้าน
ไปไปไปผมไปเองผมไปเอง
ไอ้ไอ้แวนมานี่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 
อ้าว
ครับ
ลูกลูกลูก
เฮ้ยลิง
เฮ้ยระวังระวัง
ลูกกู
ลิง
ลิงระวัง
มานี่ลูก
ลิงลิงบ่
ลิงน้อง
เปิดเลยเปิดเลยนี่นี่นี่
โอ้โอ้
เราจะทันเหรอบ่
คุณน้องภูน้องภูระวังลิงน้องภู
ทาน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  อยู่ในการคำนวณของพ่อหมดแล้ว
ได้ได้รับทราบคุณพ่อคุณพ่อว่าไงคุณพ่อสู้ไหม
สวย
คุณพ่อสู้หรือถอย
สู้ครับสู้
เพิ่มระยะโจมตี
จังหวะนี้เราจะพลิกไฟเลยนะลูกลูกลูกดูพ่อดูพบทุยดูพ่อดีๆลูก
ว่าไงดีครับ ดู ได้เลย
ได้
ลูกดู
ได้เลย
ครับผมดูอยู่ผม
พ่อดี
พ่อสวยพ่อสวยมากพ่อพ่อสวยมากพ่อพ่อสวยมากพ่อ
ทางดูเลยว่า สวย โอ้ยสวยใหญ่บ่บ่บ่หลังลงบ่บ่บ่
ๆโทษที
กดตอนบวก
โทษทีลูกลูกโทษที
เออ ยุ่งแต่ข้างหน้าไม่ดูกูเลย
โทษทีลูก เฮ้ย
ลูกใจเย็นให้อภัยพ่อด้วยลูก
เราให้เขาได้เฉิดอยู่นี่ไง
พ่อบ้านบ้านบ้านคีบ
ดูพี่ลูกดูพี่เฮ้ยไม่ใช่ลูก
ลบ damage
ครับคี
น้องดู
ไปแล้ว
บคีบบ้านบ้าน
พี่น้อง น้องดูพี่น้อง
ผมดูอยู่ครับผมดูอยู่พี่
ดูพี่ ดูพี่พี่นี่แหละ
อุ้ย
พี่นี่แหละ
พี่
พี่แก้แค้นให้น้องแล้ว
สวย โอ้ยพี่แม่งไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยว่ะพี่
พี่เท่ไหม
เฮ้ย
เมื่อกี้
พ่อก็อยู่นะลูก
พี่เท่หรือไม่
เอ้ามีพ่ออยู่ด้วยเหรอ
น้องรัก
สุดสุด
ใช่
สุดสุดๆครับ
<laughs> ต้องตอบว่าเท่มากเจ้าค่ะ
ครับเท่มากเลยครับ
เอ้ยเอ้ยมันเหมือนมีน้องชาย
พี่รู้เปล่าครับว่าว่าผมมีพี่เป็นไอดอล
อย่ามาลูก
พี่เข้าสุดน้องต้องเข้าสุดนะน้องรัก
ครับผม
ไว้ใจพี่
ผมผมเข้าสุดเลย
อยากเท่อีกสักรอบอ่ะ ผมอยากเท่ให้น้องเขาดูอีกสักรอบ
ผมรอดูเลยครับผมจับตาดูเลย
ได้เลยจับตาจับหูจับจมูกดูให้ดีน้องรัก
จัดไปพี่
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยหูบานเลย อย่ามานะลูกอันตรายแถวนี้อันตราย
คุณพ่อคุณพ่อ
ผมมาช่วยพ่อเดี๋ยวพ่อตาย
โอ้ยอย่าเพิ่งมารักพ่อตอนนี้ลูก
โอ้ย ปะ
มัน
คอนเทนต์ไหม
โอ้เรียบร้อย
ไม่ได้แล้ว น้องแช่งพ่อ
เอาเอาเอาแผนเอาแผนโอ้ย
ใช่น้องแช่งพ่ออย่างเดียวเลยตอนนี้
เฮ้ยลูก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 ข้าลูกข้าใครจะแตะ
เฮ้ยฟอเรนฟอเรน
ไปไป กดร้านไปแล้ว อย่าคีบเข้าบ้านนะระวัง
โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วทุกคนต้องถอยก่อนได้อยู่เรายังไม่มีใครเสียชีวิต
เฮ้ยผมผมจะลุ้น
เราตั้งป้อมรอเลยลูก
เดี๋ยวนะ
ผมจะเฉลยยังไงดีวะพี่ครับแต่ว่าตอนนี้ผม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 เป็น
เฮ้ย เปิดแล้ว
TikTok ด้วยพี่
เหรอ
น้องอยู่ห้าร้อยห้าสิบ
ใช่
น้องมีช่อง TikTok เหรอ
ห้า
ใช่ครับ
น้องช่องอะไรเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยไปติดตามพี่จะเป็นแฟนคลับให้น้องเอง
ผม เฮ้ยทำไม
พี่จะเป็นก้าวแรกให้น้อง
ทำไม ทำไมพี่ชายน่ารักจังเลยพ่อ
ทุกคนไปติดตามน้องเขาด้วยนะ เดี๋ยวให้น้องเขาบอก TikTok ไปติดตามน้องเขาด้วยนะ
อุ้ยใจเหรอทำไมทำไมพี่ใจดีจังเลยครับเฮ้ยมันจะเป็นจบบนแล้วพ่อ
เขาจะจบหรือเปล่า เดี๋ยวพี่กันให้พี่กันให้
ครับ
พี่ต้องหลบดอกให้ได้
อุ้ย
ลูกระวังลูก
อุ้ยผมฟิกแล้วผมฟิกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยฟอเรนเขาฟอเรนเขา
ตัว
เดี๋ยวนะพี่ไปได้พี่พี่เข้าล่างนะพี่ไปล่างช่วย
อ่ามีลิงอยู่ข้างล่างนะ
อุ้ยมาข้างบนข้างบนสามเลย
ทายสิว่าใครกำลังมา
ลิ้นมาแล้วสวย
เออไปกันบ้านเราไปกันบ้านเรากันบ้านเราไปกันบ้าน
การบ้านให้ด้วยการบ้านให้พี่ด้วยพี่ลำต่อ
โอ้ยพี่ชายพี่ชายพี่ชายก็ตึง
การบ้านเลยการบ้านเลย เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
โอลินโอลิน
เปิดดูก่อน
พี่ชายไปอยู่
โอลินลุ
นะ
พี่ชายไป
มบี้
อยากฟัง
อยู่น้องรัก
โอลินลุมบี้
ปฏิกิริยาตอนเฉลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่จะออกพี่จะออก
พ่อ พ่อช่วยเขาพ่อช่วยเขา
พี่จะออก
มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่
พี่ออกแล้วน้องชายพี่ออกแล้วบ้านบ้านบ้าน
ออกมาออกมาลูกเฮ้ยเฮ้ยถอยไปลูก
เอาแล้วสรุปไม่ให้กูซอยเลยกูออก
อุ้ยบ้านไปบ้าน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 
พี่กันบ้านให้อยู่น้องชายระวังด้วย
ผมผมช่วยอยู่ครับพี่
ดีมากดีมากระวังคลิปนะ อุ้ยทำไมมันตึงอย่างเงี้ยอย่างกับแข่งโปรลีก
จริงครับผมผมมีผมมีพี่เป็นไอดอลเดี๋ยวผมจะไปผมโตพ่อพ่อพ่อผมบอกว่าจะพาผมไป test เป็นนักแข่งครับ
อืม
เอ้ยอนาคตไกล ดีมากน้องอย่าไปยอมแพ้
ไม่ใช่แข่ง อาร์ โอวี นะครับแข่งโต้วาทีครับพี่
โอ้โห
แข่งพูดมันพูดทั้งวัน
<laughs>
ผมผมล้อเล่นครับ
ไม่ไม่เป็นไรน้อง
ครับ
การที่เราพูดทั้งวันเนี่ยถือว่าเป็นการฝึกโต้วาทีกับคุณพ่อไปในตัว
แต่ว่าผมแต่ผมแต่ผมคุยกับใครไม่ค่อยมีใครเปิดไมค์คุยกับ
อ่า
แป๊บนึงนะ
ผมเลยพี่
เขาเขาอ๋อเขาเขาอาจจะอาจจะกลัวคุณพ่อก็ได้ เฮ้ยสวยสวยคุณพ่อ อุ้ยสวยมาก
สวยจัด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 
อ่าเก็บทีละตัวเลย
แต่ว่าเวลาผมกดดันตีไกลทีไรแม่งตัวไปอยู่ตรงไหนหมดก็ไม่รู้
โอ้ผมตามไม่ทันน่ะ
สวยลูก
อุ้ย
เฮ้ยบนล่างบนล่างกลับว้าป้าป้าป้าไป
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ระวังนะระวังลิงไปหาแล้วนะระวังลิงด้วยน้องฝากกันด้วยเดี๋ยวพี่มา
ครับได้เลยพี่
ไม่น่าจะทัน ไม่น่าจะทันพ่อตุยหรือเปล่าพ่อคุณพ่อตุย
พ่อพ่อตายเหรอ
อ่าพ่อพ่อน่าจะตุยฮะ
เออ
พ่อตุยไปแล้ว
ทั้งเกิดทั้งเขียวไม่อยู่จริง
พ่อ พ่อตายอีกแล้วอ่ะ
เออพอตายแล้ว
ตอนนี้พี่ก็จะตุยแทนแล้วน้อง
เฮ้ยผมมาช่วยพี่แล้ว
ดีมากน้องฝากต่อด้วยพี่กลับรีเลือดแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมันตันไม่ได้อ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยฟอร์เรนเขาก็ตึงเกิน
เราเคลียร์ไปเราเคลียร์ไป
ตึงเกินลำทีนิด
เฮ้ยข้างล่างลิงมาพี่
ผมว่าลานยันบ่อได้เลยเนี่ย ไม่เป็นไรพี่สู้ได้พี่รอให้ได้น้อง ค่อยๆเฉลี่ย damage ดีๆสวยมากสวยมากสวยมาก
สวยสวยลูกเกิดลูกเกิดตันรอ สวยลูก
สวยมาก
สวย
สวย
เอาละเรายัง
โอ้ยพี่เจ้า
มากสวยมาก
สู้ได้
แมวดิ พี่เจ้าแมวเฟี้ยว ไปเอาไปเอาดากต่อไหมพี่
เฮ้ย ดาร์กดาร์กลูกดาร์ก
dark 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 ลูก dark <laughs> เปิดก่อนได้ปุดบ้านบ้านบ้าน
เฮ้ยกลางลูกบ้านลูกบ้านเรา
ว่าตรงตรงนี้ก็มีคีมไงพ่อตรงนี้ผม
บ้านลูก
บ้าน
เคลียร์
โอ้
บ้าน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 กลับบ้านก่อน
ลูกระวังลิงนะลูก
เพื่อนลูกเพื่อน
ลูกระวังลิงนะลูก
เอาตลุปเอาบ้านเรือเอาเพื่อนดีวะ
เอาเพื่อนก่อนลูกเพื่อน
พี่ตายแล้วฝากด้วยน้อง
ลูก
โอ้ชิบหายละ
ไม่
โอ้ยลูกลาก่อนชาตินี้เราคงเจอ
ผมเกิดผมเกิดพ่อ
โอ้โหน้องพี่ขอโทษ
กันแค่นี้แหละลูกเอ้ ย
เออ
น่าเลย
พี่เทได้แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองพี่ขอโทษน้อง
เออ ผมไม่น่าพูดเยอะเลยฝั่งนู้นมันแค้นผมแน่เลย
ฟัง
ไม่เป็นไรครับเต็มที่นะ เก่งมากครับ ขอบคุณมากครับเจ็บคอที่หมายเล่น
เท่าที่ผมจะทำได้
กับเทนนี่ไม่อ่อนโยน
เกมสองเกมก็เจ็บคอแล้วเนี่ย
พ่อยังอยู่ไหม
แอดคูเสดิร์ดเน้นคูณนั่นแหละอโพ
คุณพ่อ ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับคุณพ่อ <laughs> ขอบคุณที่พาลูกๆมาเล่นนะครับ
ขอบคุณที่พาลูกๆมาเล่น
ขอบคุณมากนะครับคุณพ่อ
จะไปยังไงดีวะ
โอ้ผมเท่ช็อตเดียวให้น้องเขาดูอ่ะแค่ช็อตเดียวเองอ่ะ
เราไปคอมเมนต์ดีไหมขอบคุณพี่เลิฟคอมเมนต์แล้วกันเนาะ
จะโชว์หล่อเท่
ดีดี
ขอบคุณนะ
แต่
ครับพี่เลิฟ
พอเรนเขาโหดมาก คุณพ่อยังอยู่ไหมอ่ะคุณพ่อ
ที่ให้ผมเล่นด้วย
ขอบคุณครับไว้เล่นด้วยกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปฝึกฝีมือมาผมสัญญาคุณพ่อ
คอมเมนต์ไปแล้ว
ไว้เล่นด้วยกันใหม่นะครับ
องเลยไม่รับ
เฮ้ย
มีใครเล่นไหมเงียบหว่อ
เฮ้ย คุณลูกบาสสวัสดีครับเดี๋ยว
แอดเทนนี่จังแอแง
คุณลูกบาส
เทเปโบแดวเน้นตุย
คุณลูกบาสคือน้องเขาเหรอ น้องเขาเมื่อกี้เหรอ
สวย
คุณลูกบาสเดี๋ยวพี่เดี๋ยว พี่ พี่ไม่ได้ชื่อเลิฟนะพี่ชื่อยูเอ้ยไม่ใช่พี่สิเดี๋ยวแล้วผมต้องเรียกยังไง คุณลูกบาสทำไมคุณลูกบาสเสียงน่ารักมากผมนึกว่าเด็ก คุณลูกบาสคุณลูกบาสหลอกผมปะเนี่ย
เอฟ ซี ครับพี่
ขอบคุณครับที่เล่นด้วยกันนะครับขอบคุณครับคุณลูกบาสขอบคุณครับ
เชิญมาคุยเหรอ <coughs> กับเสียงผู้หญิงก่อน
เดี๋ยวนะ
<coughs> ฮัลโหลค่ะ เอฟ ซี นะคะ
<laughs> น้องชายน้องชายรับรับรับแอดพี่พี่หน่อยนะพี่ พี่เทได้แค่รอบเดียวเองน้องชาย
ผมแมสไปแล้วพี่ ผมแมสไปแล้วพี่ ถามจริงว่าไม่รู้ไม่รู้
แป๊บหนึ่งนะน้อง
ไม่รู้จริงๆเหรอคะ ตอนแรกรู้ไหม
ตอนนี้รู้ละ
ไม่ไม่ใช่ หมายถึงว่าตอนแรกที่เล่นกันอะ รู้ไหม
ไม่ตอนแรกที่เล่นกันนี่ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดหรอกแต่คิดว่าคิดว่ามีคนดูบอกอยู่ว่าเสียงเหมือนสตรีมเมอร์เลยผมก็เอะละ
เขาเขินแหละ
อ่ะอ่ะ
แต่น้อง แต่มันแต่มันไปหลุดอ่ะพี่สติหลุดตรงนี้น้องบอกว่า พ่อพ่ออย่าตายนะพ่อ แล้วก็ แล้วก็พ่อตายแล้วลูกผมก็เลยสติหลุดเลยแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรต่อเลย
ก็คิดว่าเป็นเป็นเด็กจริงๆแหละใช่ไหม แต่ก็แบบ เอ๊ะอยู่ใช่ปะ
เนียนมากผมแบบผมให้เต็มสิบเลยนะฮะในฐานะที่ผมอะได้อยู่กับเด็กมาเยอะมากแล้วผมได้ยินเสียงแบบเนี้ยผมนึกว่าเด็กจริงๆอะใช่แต่เสียงน่ารักมากผมเพิ่งเคยได้ยิน
ใช่เหรอ เออแต่ก็เรียนอยู่ใช่ไหมคะ
Okay.
หลับสนิทละทีนี้
ตอนแรกก็กลัวก็กลัวว่าแบบเออคนจำได้อะไรเงี้ย กลัวแบบเออ
โอ้โห น่ารักมากเลยครับผมไม่นึกว่า ผมไม่นึกว่าคุณลูกบาสที่ เป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันใช่ไหม แบบโอ้โห
ใช่ค่ะฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแต่ว่าขาวมากเลยค่ะ
น่ารักมาก
เอ้ยหมายถึงว่า เล่นเก่งมากเลยค่ะ
ผมว่าผมตุยเป็นสิบตัวเหมือนกันเลยนะ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเล่นกับผม
ครับยินดีครับ
<laughs> ขอบคุณมากจริงๆ ไว้ผม ไว้ผมติดตามนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมไปส่องละเดี๋ยวผมไปส่อง
<laughs> ก็ถือว่าสำเร็จใช่ไหมภารกิจ
อ่า
ส่งหน้าม้ามา
นี้
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ภารกิจสำเร็จครับ <laughs> ผมยอมแพ้เลยผมหลุดตั้งแต่พ่อตายแล้วลูก
<laughs> ขอบคุณครับที่มาเล่นด้วย ไว้จอยกันใหม่นะครับ
ขอบคุณครับที่มาเล่นด้วยกันแล้วก็ ผมขอมีแมตช์แก้มือนะครับผมอยากโชว์เท่
เอ้ยได้เลยจะจะเอาจะเอาเลยปะล่ะเอาตานี้เลยปะล่ะล้างตา
ใจเย็นใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเล่นเกมอื่นก่อนกับคนดูผมก่อน
โอเคครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับยินดีได้รู้จักครับ
<laughs> ขอบคุณครับ